ดูดูเด็กคนนี้เขาทำสิ เอ๊ะจริงๆเลยดื้อมาก เบิ้งเอาเอาเอาทำไร ปิดไฟเออเอา ขณะนี้ก็เวลาประมาณ สามทุ่มครึ่ง
แต่พี่บ้า
เฮ้ยจ้าบ้าละไอ้ตาบ้าคนเดียว
แม่สมัยที่ส่งคนมางานศพยา ชัยภูมิ มันไกลบ่คืออ้ายที่อ้ายมามื้อนั้นแหม
บ่อยู่ใกล้กันล่ะ
บ่
ใกล้ๆกัน บ่ไกลปานใดดอก
นาคินเอ้ยมาสิดูด ลงมา หึ คือลงมาไว้แท้แล้วกูสิไปอ่ะ ปวด เบ้อเถียง มานี่ หัวเขาอัดคลิปพร้อมนะนิ่งนะ
บังคิงแน่
น่ามาแล้วหัวดี สุดยอดหัวพ่อจักมึงแหละ
บังคิงแน่ บังคิงแน่
เออ นี่แหละครับเออเออเออตีตีฟาดตีหน้าพ่อ น้องคินคือเป็นคนแบบนี้ลูก
ว้าย
มันคิดว่าพ่อจะเจ็บหรือ เบิ่งมันเอาอย่างมาถมพ่อไว้ดู ดูเห็ดดู
แม่สมัยที่ส่งคนมาเด้อ
เอามือใดเอาเออเออเออ เขาบ่อยู่คือเก่า
อายุจังได๋ เราไม่ได้ส่งเราเผาวันศุกร์เสาร์เราส่งคนมาวันเผา
ฮะ เตี้ย เขาก็สิบ่ได้ถ้าแม่นมามื้ออื่นเขาบ่ได้ต้อนรับคือเก่า
เขาเขาหมูเขาหมู
เออ
มาทำปิ๊กปิ๊กปิ๊ก ทำ อ้า
เบิ่งนาคินเฮ็ดพ่อดู
วเจ้าปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
โอ้มีความสุข ได้นั่งเอิกพ่อกระทืบพ่อมีความสุข
คือปู
อือเอา
คือปูหาย
เอาเอาเอาเอ้ยเอ้ยโอ้โห
ที่ขึ้นที่จาน คนที่ คนที่จะ คือที่ คนที่คนที่จะ โอ้ยบีบหืม
ดู
อิหยัง
เอาตีนมาเขี่ยครับ เออหมอนี่เนาะ ยอมคือกันเอ้ย เอ้ย